พี่บ่าวพี่บ่าวเดี๋ยวขอถามอะไรหน่อย
ว่าไงเจ้าถุงทอง มีอะไรก็ว่ามา
ได้ยินเขาลือกันว่า ว่านพญาจงอาง สามารถกัน งูพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขอ หรือสัตว์มีพิษต่างๆได้ จริงหรือเปล่าพี่บ่าว
เกี่ยวกับเรื่องว่านพญาจงอางนะเหรอ ไปฟังใครเขาบอกมา ไปได้ยินมาจากไหนว่าว่านพญาจงอางสามารถกันงูเงี้ยวเขี้ยวขอ หรือสัตว์มีพิษต่างๆ เดี๋ยว มาเราไปพิสูจน์กันเลย ไป นี่ก็คือว่านพญาจงอาง หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ บอนแก้วหน้าม้านะครับ หรือว่าว่านแก้วหน้าม้าที่ปลูกอยู่ที่บ้าน และก็นี่ก็คือว่านพญาจงอาง ที่ขึ้นงอกอยู่ทั่วไปในป่า แต่ภาคใต้นี้มีเยอะมากเลยนะครับ
โอ้นี่นี่นี่เว้ยมาในต้นพร้าวโอ้ นู่นนู่นนู่นไปนู่นแล้วนู่นนี่มันอยู่ตรงนี้ นี่นี่นี่ อ่ะ อันนั้นมันรับไปนั่นแล้ว อ่ะไอ้ตรงนั้นมันอีกกันแล้ว ไอ้ตรงกันแล้วเว้ย
และนี่ก็คืองูต่างๆนะครับที่ผมถ่ายได้ในบริเวณบ้าน ที่ผมปลูกต้นว่านพญาจงอางเอาไว้ เขาไม่ได้เกรงกลัวต่อต้นว่านพญาจงอางเลยนะครับ แต่สิ่งที่กันงูเงี้ยวเขี้ยวขอหรือ สัตว์มีพิษต่างๆได้ก็คือเจ้านี่สองตัวนี่แหละครับ เพราะว่าเจ้าสองตัวนี้นะครับเพื่อนๆ เป็นหมาที่ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ว่างูชนิดไหนเข้ามาในบ้าน พวกเขาก็จัดการเรียบเลยนะครับ หากใครคิดว่าจะปลูกว่านพญาจงอางแล้วสามารถป้องกันสัตว์มีพิษหรือพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขอได้นะครับ ขอบอกเพื่อนๆเลยนะครับว่าไม่เป็นความจริงนะครับ แต่ถ้าปลูกไว้ประดับเพื่อความสวยความงามก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบายเจ้าทองเงิน